โอ้ยเฮียงผู้หายไปจากเขาก่อนเป็นจังไดผู้นั้นเป็นผู้หายเป็นผู้หายแล้วบ่ผู้งามคือตะกี้เนาะ
ผู้ให้ผู้ให้โอ้ยเงี้ยนคน
ไป
มาเถอะมาอีกแล้วนะเป้า
ตะกี้มันผู้งามก็อยากเขาอยากเขาก่อนจะเป็นจังได
ก็ยังคือผู้ให้ทั้งนั้น เอาไม่แต่แย่งเขาก็ยับไปทางนั้น ถึงอยู่บ่
ท่านเอาใจอยู่ท่านนะ แม่นย้ายไปเขาทางโรงเรียน
ไฟบ้านต่อทางศาลาได้บ่คันเอาใหญ่น่ะ ฮะ ไฟบ้านได้อยู่กันวะ
ก็ถามท่านเย็บเลยคนละนาย ละนายอ่ะเจ้าของเขาหลายคนละบ่
ปีนาเฮ็ดซอยเด้อเยี่ยมยา ไปกินน้ำกินเยี่ยมพยาบาล คนมาลักคนมาลักปลาไป
มันอยากลูกกลางคืนมันกับ
มีเงินลอย
ไปบ่รอดดอก นี่ได้ขาตัวตายก่อน
เอ้าคือว่าเขามีสามัญแล้วสั่น
โอ้ยสามารถจะเขียนเขาเท็จซื่อๆเนาะ
โทรศัพท์ช่วย
โอ้ยคือบอกเป็นญาติครับเดี๋ยวบ้าน
คือนี่ จักแล้วห้อยเลียดรถไปน้ำถือปืนหรือบ่ถืออันนี้ก็บ่รู้
มีบ้าน
เพราะว่าบ่แต่ละคนนี่บ่ได้ไปถามตัวมันว่าถือปืนหรือบ่ถือ
มันคือนอนได้
จักเลือดอันไหนต้องเลือดอันไหน
มันซื้อเลียดมันงัวทำทาให้
อันนี้มันสมองดีอยู่แล้ว แต่ว่าอยู่ได้ประมาณ7มื้อกับ15มื้อถ้าบ่มีเขามีน้ำกินอยู่ได้ประมาณ15มื้อ อ่อนกำลังลง มันอยู่บ่ได้ดอก คนนี้ว่าอ้าว
เอาหลอกแล้วพันนี่เหรอ
คนว่าบาปกรรมมันสิหลวงพ่อดำใส่กระซัง คันดีเพิ่นก็คุ้มครองคันบ่ดีเพิ่นบ่คุ้ม
แม่นครับเขามาวัดเลย
อยู่
มีทีวีบ่
เขายังก่อ
คันมีทีวี
เขาบรรทัดอันพ่อใหญ่อันพ่อใหญ่สุเทพซื้อไว้ครึ่งหนึงเขายึดขึ้น ของแถวของแถวหรือของมันตะเล่า
ลาวอยู่ดน ลาวมาลาวนี่เขาเลียนแบบ เขาเลียน